การขับขี่แบบ group riding ถ้าเราได้มาขับขี่กับเพื่อนๆแบบเป็น group riding เราจะได้ประโยชน์หลายๆอย่างในการขับขี่บนท้องถนนที่ดีกว่าขับขี่คนเดียว การขับขี่แบบ group riding การมีวินัยในกลุ่มนะครับข้อที่หนึ่งเลย นัดหมายตรงต่อเวลา สองเตรียมรถให้พร้อม สามร่างกายต้องพร้อม สี่ต้องมาทำความเข้าใจกับกรุ๊ปว่าการขับขี่คุณจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่ควรจะแซงผู้นำแบบไหนเขาจะอธิบายให้ฟังข้อนี้คุณมาเสร็จเนี่ย มาแชลเขาจะอธิบายให้ฟังเลยว่า คุณจะอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วคุณจะขับแบบไหนระยะห่างของช่วงรถคุณจะใช้ระยะกี่วินาที ข้อควรในนี้คุณศึกษาปุ๊บเนี่ยจะทำให้กรุ๊ปเนี่ยปลอดภัย
สำหรับการเดินทางเป็นกลุ่มนะครับ ที่เราจะต้องปฏิบัติตามสัญญาณมือนะครับ หรือ ตาม marshal ที่ให้สัญญาณ เพราะ marshal เนี่ยอยู่ข้างหน้าขบวนนะครับ เขาจะเห็นอุปสรรค ก่อนเรานะครับ พอเขาเห็นอุปสรรคปุ๊บเขาก็จะส่งสัญญาณมือ มาให้เรา นะครับ ซึ่งเราก็จะถ่ายทอด ไป กับเพื่อนๆที่อยู่ด้านหลังขบวน นะครับ อันนี้มันก็จะเกิดความ เขาเรียกอะไรอะความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ระหว่างเพื่อน เพื่อนที่อยู่ในขบวนนะครับ เพื่อให้การขับขี่จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เราก็เรียนรู้ประสบการณ์ในการเดินทางนะครับ
การขับขี่แบบกลุ่ม เราต้องลดความประมาทของตัวเองลงเลยนะครับ เช่น เราจะคิดแซงคันหน้าหรือคิดจะสนุกไม่ได้การขับขี่แบบกลุ่มเราต้องอยู่ในกลุ่ม control อยู่ในความเร็วที่ marshal กำหนดจะมีสถาบันบางที่ที่สอนการขับขี่แบบนี้ นะครับถ้าเราไม่อยากเสีย งบประมาณเราก็สามารถเข้าไปหาที่ใน YouTube แล้วก็ศึกษาเอาต้องถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้องก็อย่าไปใช้
Ocean Life ไทยสมุทรเราดูแลทุกคนด้วยความรักและความห่วงใยอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ครับหันมาขับขี่มอเตอร์ไซค์กันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ในรุ่น ซีซีต่างๆ ซึ่งการที่เรามาทำวันนี้ครับมันเป็นการขับขี่ที่เป็นมาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่หรือมอเตอร์ไซค์รุ่นเล็กก็สามารถขับขี่แบบปลอดภัยได้ โดยที่เรามีการนำผู้บริหารของไทยสมุทรนะครับ มีการขับกันมาเป็นขบวน มีการเรียนรู้ก่อนที่จะขับ มีการเตรียมตัว มีการศึกษาเส้นทางในการขับขี่อย่างปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนนะครับปลอดภัยไร้กังวล
การเดินทางกับกรุ๊ปผมว่าพอเราถึงจุดหมายแล้วเราสามารถที่จะตอบได้เลยว่าเราได้อะไรบ้าง หนึ่งความปลอดภัยในการเดินทางได้เพื่อนที่ดีที่มาในกลุ่มเพื่อนที่มีวินัยนะครับ คือเพื่อนๆเราเราที่ได้มาในกลุ่มกรุ๊ปเนี่ยมันจะเข้าใจกันเลยครับว่าถึงจุดหมายแล้ว happy สนุกสนาน
ขอบคุณ Ocean Life ไทยสมุทรนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆ นะครับ ในการ ขับขี่อย่างปลอดภัย ในรูปแบบกลุ่มนะครับ ทั้งนี้นะครับเรามีวิดีโอฉบับเต็มนะครับ ในการขับขี่เป็นกลุ่มอย่างปลอดภัยเนี่ยแจกให้กับ biker ทุกๆท่านนะครับก็ขอฝากพวกเรานะครับช่วยนำวิดีโอ ตัวนี้นะครับไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ ในวงกว้างนะครับเพื่อ ให้พวกเรานะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ